จากนี้ประเทศไทยเรา ไม่มีวันเหมือนเดิม ย้อนบทสัมภาษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ย้อนบทสัมภาษณ์ที่ตราตรึงหัวใจ ของพระสกนิกรไทยทุกคน ครั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ได้พูดในหัวข้อเรื่อง ข้อคิดวันพ่อไม่อยู่ จากนี้ประเทศไทยของเรา จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป อาจมีหลายสิ่งเปลี่ยนไป รอยต่อของคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่อาจชัดเจนขึ้น มันคือวันที่เปลี่ยนผ่านในวันที่พ่อไม่อยู่แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์เสียใจและควรเสียใจ ทุกคนมีสิทธิ์กลัวและควรกลัว แต่จงตระหนักเตรียมพร้อมรับมือ กับการเปลี่ยนแปลงด้วยสติปัญญา พ่อคือตัวแทนของความพอเพียง เป็นต้นฉบับของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ประเทศไทย กำลังถูกปั่นด้วยกระแสความโลภ จงหยิบพูนปัญญาของท่าน มาใช้ให้เกิดประโยชน์กันต่อไป จดจำ หลอดยาสีฟันของท่านไว้ จดจำการแต่งกายที่เรียบง่ายของท่านไว้ อะไรที่ประหยัดได้จงประหยัด อะไรที่พึ่งพาตนเองได้จงพึ่งพา อะไรที่แบ่งปันได้จงแบ่งปัน เมื่อยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้แล้วเราจะพึ่งพาผู้อื่นน้อยลง พ่อเป็นผู้ที่มีความเพียรดุจพระมหาชนก ท่านเป็นผู้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร โดยไม่ถามว่าเมื่อไรจะถึงฝั่ง ความคิดเช่นนี้ทำให้ท่าน ทำงานที่ยิ่งใหญ่ได้มากมาย ฝากถึงคนไทย อย่าทำงานด้วยตัณหา อย่าขับเคลื่อนชีวิตด้วยความอยากมี อยากได้อยากเป็น อย่าให้อำนาจวัตถุ บังตาจนไม่รู้ผิดชอบชั่วดี จงขับเคลื่อนชีวิตและการงานด้วยฉันทะ ความรักความเมตตา ด้วยประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ เหมือนที่พ่อทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง พ่อยืนเคียงข้างคนยากคนจนเสมอ คนจนอยู่ที่ไหน ท่านก็อยู่ที่นั่น ป่าฝ่าดง ไปเยี่ยมพวกเขาถึงบ้านเป็นพระราชาผู้อยู่ง่าย กินง่าย ไม่ยึดติดความหรูหรา เมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว เราอย่าหลงลืมปณิธานข้อนี้ อย่าทอดทิ้งคนยากคนจน จงหยิบยื่นโอกาสให้ผู้ด้อยกว่า อย่าใช้ช่องทางทางกฎหมายซ้ำเติม และเอาเปรียบผู้อื่นเลย ในวันที่ไม่มีท่านเราจะมานั่งทะเลาะกัน เหมือนในอดีตไม่ได้ เพราะไม่มีใครจะมาห้ามเราได้ ไม่มีใครอีกแล้วที่เราจะเกรงใจ รับฟังเหมือนกับที่เคยรับฟังท่าน ถ้าทุกฝ่ายไม่คิดถึงข้อนี้ให้มากแล้ว ถ้ายังเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ประเทศไทยที่เรารัก ย่อมตกอยู่ในฐานะอันตราย และเมื่อพ่อไม่อยู่แล้วจงรัก และถนอมน้ำใจกันให้มากกว่าที่แล้วมา สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงอิฐหินปูนทราย แต่เป็นความรู้ขั้นปรีชาญาณ เราอาจรักษาร่างกายท่านไว้ไม่ เพราะนั่นคือกฎธรรมชาติ แต่เราสามารถรักษาภูมิปัญญาของท่านไว้ได้ จงค้นคว้าข้อมูลทางเทคนิคต่างๆ ฝนเทียมเกิดขึ้นได้อย่างไร กังหันน้ำชัยพัฒนาคืออะไร มันมีความน่าทึ่งยังไง ในมิติทางวิศวกรรมการเพาะปลูก โดยไม่พึ่งสารเคมีทำได้อย่างไร การพัฒนาที่ดินรักษาน้ำ ชุบชีวิตป่าเป็นอย่างไร ทำไมท่านถึงไม่สนับสนุนให้ปลูกพืชเชิงเดียว ทำไมท่านจึงส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักห่มดิน ท่านเคยสร้างรากฐานอันใดไว้ให้วงการเกษตรกรรมของชาติ สิ่งเหล่านี้ควรสนับสนุนให้มีการเล่าเรียนเป็นระบบในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ ภูมิปัญญาที่ท่านคิดค้นมาหลายสิบปี จะไม่สูญหายไปจากสังคมไทย จากนี้ไป จะมีคนอีกมาก ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อาจมีคนที่ไม่เข้าใจท่าน ออกมาพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบจงใช้สติอดทน ไม่โต้ตอบ เหมือนที่ท่านได้กระทำมาชั่วชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้เสมอ ไม่เคยมีสันติภาพใด เกิดจากความรุนแรงและคำด่าทอ พ่อเป็นผู้ค้ำชูศาสนาโดยแท้ ไม่ใช่ด้วยคำพูด หรือแค่เม็ดเงินบริจาค แต่ท่านคือผู้พิสูจน์ธรรมะด้วยกายใจ ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม ท่านคือนักภาวนาที่หาตัวจับยาก เป็นผู้มีอานาปานสติ เป็นวิหารธรรม ทำไมพ่อทำงานหนัก แต่ยังมีเวลาภาวนา ทำไมเราทำงานน้อยกว่าท่าน แต่เรากลับอ้างว่าไม่มีเวลา สิ่งนี้ต้องคิดให้มาก เพื่อนำไปสู่การปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตนเอง พ่อคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนด้วยชีวิตและการกระทำ ชีวิตคือธรรมะ และธรรมะก็คือชีวิต ที่ตั้งอยู่ในความธรรมดา ที่เกิดขึ้นกับเราทุกคน พ่อกำลังบอกเราว่า จงดำรงตน อยู่ในความไม่ประมาท ทำให้ดีที่สุดในวันนี้ จะต้องไม่คิดค้างเสียใจในภายหลัง แม้วันนี้พ่อจะไม่อยู่ แต่ขอให้ชาวไทยจงวางใจว่า สถานที่ที่ท่านเดินทางไปนั้น น่าอยู่และงดงามกว่านี้หลายเท่า ท่านคือพระโพธิสัตว์ ผู้ผ่านมาสร้างแสงสว่าง การเกิดของท่านในชาตินี้ เป็นการเกิดที่สมศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และเราทั้งหลายควรภูมิใจไปกับท่าน ท่านคงไม่อยากให้เราคนไทย ถูกทับถมด้วยทะเลแห่งความเศร้า อย่าทิ้งหน้าที่ อย่าทิ้งการงาน และสิ่งต่างๆที่รับผิดชอบอยู่ จงตั้งสติให้มั่นคง เป็นกำลังสมาธิ เป็นความสว่างเบิกบาน เพื่อน้อมส่งท่านสู่สวรรคาลัย ด้วยหัวใจแห่งความรักของเรา ชาวไทยทุกคน ย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงพระกันแสง ขณะบัณฑิตจุฬาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงเสด็จแทนพระ ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงหนึ่งระหว่างงาน ได้เกิดเหตุการณ์ภาพสุดสะเทือนใจของหลายหลายคน เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงพระกันแสง ตอนบัณฑิตจุฬาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ทำให้บัณฑิตในพิธีซาบซึ้ง ต่อพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงงานหนักแม้กระทั่ง ในเวลาแห่งความโศกเศร้าเช่นนี้ เช้าวันนั้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตร แก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนเวลาเสด็จพระราชดำเนินประมาณครึ่งชั่วโมง อธิการบดีและคณาจารย์พร้อมกัน ในหอบัณฑิต อธิการบดีกล่าวข้อความแสดง ข้อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วทุกคนในที่นั้นร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกัน จุฬาบัณฑิตทุกท่าน อีกเพียงไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ จะเป็นวาระสำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้เป็นบัณฑิต แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีนี้ทุกคน ทุกท่านทราบดีแล้วว่าขณะนี้เราผู้เป็นคนไทย อยู่ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้าอาดูรร่วมกัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และทรงเป็นพระบรมราชูปถัมภก แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทรงเสด็จสวรรคตเสียแล้ว ในขณะที่งานพระบรมศพเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพียงไม่กี่วัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้น ได้ทรงพระมหากรุณาล้นเหลือเป็นพิเศษ ที่จะเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต ผู้สำเร็จการศึกษาผู้ประชุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ในพระปรมาภิไธย เป็นวาระที่สุดแห่งการพระราชทานปริญญาบัตร แก่บัณฑิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในรัชกาลที่เก้า ขอบัณฑิตทุกคนจงจดจำเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้ไว้ให้แม่นยำ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ไว้ในดวงใจตลอดไป และมุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติตน ในทางที่ชอบธรรม ให้สมกับพระมหากรุณา ที่ได้รับพระราชทาน ณ บัดนี้เราจงมาร่วมกัน ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อสรรเสริญพระบารมีของพระมหากษัตริย์เจ้าพระองค์นั้น ที่อยู่เหนือหัวของเราตลอดมา และตลอดไป